ดูตะกรุดหน่อยพี่ดูตะกรุดหน่อย พะเนียงแตกเหรอ ผมถึงยุคเหรอไม่ใช่หลวงพ่อจ้อยเหรอ เหรอเอาเท่าไหร่อ่ะ แสนหนึ่งโอ้โห ถึงพ่อทาเหรอ ลงได้เยอะไหมล่ะไม่น่าจะถึงพ่อทามั้ง พ่อทาเป็นแสนเลยเหรอ มันแท้ไหมเนี่ยมันแท้ไหมเนี่ยมันแท้ไหมเนี่ยสักสามสิบได้ไหมเน็ตเท่าไหร่เน็ตเท่าไหร่ มันไม่น่าจะใช่พ่อทามั้ง สามห้าไปไม่โดน
เกินห่างเกิน
เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเน็ตเน็ตได้เท่าไหร่นะ แปดสิบ
ไงพี่
ฮะ
ไงอะ
ต่อตะกรุดหน่อยวะตะกรุดพ่อทาเหี้ยมันชิบหายเลย
ร้านไหนอะพี่
เดินไปเลยแถวนี้แหละ ลงรักแบบมันแบบเหี้ยราคาน่าโดนชิบหายเลย
เปิด
เปิดมาแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เออตะกรุดแบบนี้สมัยก่อนต้องมีแสนสองแสนสามเฮ้ยอีกแสนหนึ่งอะขายได้ไปกดราคาลงอีกไปกดราคาลงอีกไปกดราคาลงอีก
ต่อไปกี่บาทละ
ต่อไปสามห้า
เราลองดูพี่
เออไปลุยลุยลองดูลองดูลองดู
ตัวนี้อะไรพี่ กี่บาทไม่รู้พี่ ลดได้เยอะไหมพี่ แปดหมื่นนะพี่สมัยก่อนมาขายได้ตอนนี้มันจะไม่ได้เลยพี่สักหกหมื่นได้ไหมพี่สมัยก่อนมันได้พี่ตอนนี้มันจะไม่ได้เลยเจ็ดสิบสองได้ไหมพี่เอ้ย
ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่
เอาเดี๋ยวผมโอนให้พี่ ให้ผมรอดนะพี่นะนะพี่นะโอนเรียบร้อยโอนเรียบร้อยแล้วพี่เข้ามาพี่
ดอกเดียวเอาอยู่
แค่งานอะไร